สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์มารีวิวนะ เป็นหลักหมื่นสุดประหยัดนะครับ Honda City TypeZ นะครับ คันนี้เป็น 1.5 EXi นะเครื่องยนต์หัวฉีด ปี 2002 ครับ ไม่เคยติดแก๊สนะเกียร์ออโต้ เนี่ย สวยเลย นะพร้อมใช้งานในราคาเบาๆนะครับ ใครหาหลักหมื่นใช้นะเป็น Honda นะคันเล็กๆเครื่องยนต์1,500นะเครื่องยนต์เล็กๆประหยัดประหยัดน้ำมันนะครับ แนะนำเลยคันนี้ นะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อพลิกคว่ำไม่มีผุ การันตีเช่นเคยนะครับ ทุกๆคันนะครับ เน้นเอาไปใช้งานนะครับ เน้นเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้สวยงามนะเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทานะ สีสันรอบคันโดยรวมสวยงามนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ รายงานตามตรงนะ นี่ครับไฟท้ายใสๆสวยๆเลยนะครับ ภาษีปี 69ภาษีปี 69 ยาวๆเลย นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ช่วงล่างเงียบๆนะ ไม่มีดังนะครับเลี้ยว สุดเพลาขับไม่มีลั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับแอร์เย็นแอร์เพิ่งทำมาทั้งระบบนะครับเจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนคอมแอร์นะเปลี่ยนตู้แอร์มานะครับเพิ่งทำมาเลยนะครับ สวยงามนะ ใสๆเลยนะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะห้ามพลาดเลยนะครับ สวยๆเลยบอดี้สวยกิ๊บเลย นะครับสีสันรอบคันถือว่าใช้ได้นะโดยรวมนะครับ ไม่มีหนักไม่มีเบาใดๆนะมีแต่ริ้วรอยนะครับ มีเก็บสีมาแล้วบ้างนะครับรถอายุเยอะนะครับ ไม่ต้องถามหาสีเดิมนะครับ เนี่ยใครอยากได้สีเดิมโรงงานต้องย้อนกลับไปปี 02 นะครับ ไปซื้อตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ หลายท่านถามนะโอ้ยเคยทำสีไหมอะ นี่ครับรถปี 02 นะ มีแน่นอนครับ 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 ถามแบบนี้ดีกว่านะน้องมีรถมีชนหนักหรือเปล่านะอันนี้ตอบเต็มปากเลยนะครับ เพราะเราเลือกมาเองนะครับบอดี้เนี่ย เน้นมาเลยนะครับ ต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมนะครับ เน้นเลยนะครับ แต่เรื่องสีสันเนี่ยต้องยอมรับว่ามันต้องเคยเก็บมาบ้าง เคยทำมาบ้างนะครับ ด้วยอายุของตัวรถเองนะครับนะเนื่องจากคนใช้ก็ต้องมี การเก็บการซ่อมบำรุงมาตามสภาพตามอายุตามเวลานะครับ นะ อ่ะดูภายในกันดีกว่าคันนี้มากับภายในสีเบจนะครับสวยๆเลยดูแผงประตูดิ ทำมาให้ใหม่แล้วแผงประตูซิตี้ชอบแตกชอบหักนะ ทำมาให้ใหม่แล้วแข็งแรงเลยเป็นเรซินเลย นะครับทำมาหลายตังค์นะครับ เพื่อลูกค้าเอาไปใช้งานได้ทนทานทนนานนะครับ ภายในสวยเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆนะ ไม่มีขาดนะครับ ไม่มีขาดคอนโซลสวยๆเลย มีที่พักแขนในรุ่นปี 02 ด้วยนะครับ สวยงามเลย นะครับกระจกไฟฟ้า4บานนะ แผงประตูสวยทุกบานนะครับ ภายในสวยๆเลย นี่ครับแผงประตูเบาะนะครับ นะเบาะหลังนะสะอาดสะอ้านนะสีเบจนะครับพรมพื้นสวยๆเลยนะครับของเดิมซิตี้นะ นี่ครับแผงซาวสวยๆเลยด้วย นะไม่มีการแต่งเครื่องเสียงเจาะติดลำโพง มาแต่อย่างใดเลยนะครับผม นะครับเอาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ แผงประตูเนี่ยเราทำการแก้ไขใหม่ทั้ง4บานเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะแข็งแรงด้วยนะเพราะว่าเราหล่อเรซิ่งขึ้นมาใหม่เลยนะครับน้ำหนักเบานะแต่ว่าแข็งแรงมากๆนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับทนทานแน่นอน นี่ครับ ภายในสวยถือว่าสวยในระดับใช้ได้เลยนะครับถือว่าในระดับใช้ได้เลยสำหรับคันนี้นะครับกระจกไฟฟ้า4บานขึ้นลงครบหมดนะมองข้ามปรับไฟฟ้านะครับนะมีระบบไล่ฟ้าหลังพวงมาลัย power นะเกียร์ออโต้นะครับวิทยุเป็น Pioneer ใช้งานได้นะครับคอนโซลสวยๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากนะครับเครื่องเกียร์ดีมากช่วงล่างจบๆเลยนะครับ เน้นใช้งานนะครับราคาเนี่ย หลักหมื่นเท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวรับชมห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าครับผม มารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะเป็นระบบ hyper นะครับเครื่องยนต์ Honda เดิมๆนะคันนี้คือเครื่องยนต์ติดรถ เดิมๆนะครับเบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊สเกียร์ออโต้แบบ4 speed นะครับผมนะไม่มีกระตุกไม่มีรอร้อนแต่อย่างใดนะครับการันตีเรื่องเครื่องเกียร์ให้นะครับ ดู body กันบ้างครับ ดูน็อตแก้มนะครับไล่จากน็อตแก้มลงมานะครับริ้วเดิมนะริ้วเดิมหมดนะครับ ห้องเครื่องสีเดิมๆไม่เคยทำไม่เคยแต่งแต่อย่างใดนะครับเบ้าโช้คเดิมๆสติ๊กเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานนะเนี่ย น้ำยาแอร์เดิมๆนะครับ คันนี้รถป้ายแดงได้มีการพ่นคาดูแลกมาบ้างนะ ก็ตัดปัญหาเรื่องการผุทะลุนะครับ ดูคานหน้านะครับไม่เคยทำสีนะมีร่องรอยนะเรารายงาน ตามจริงนะครับมีร่องรอยนะมีร่องรอยของความเก่าของอายุของมันบ้างนะครับเพจเดิมนะครับ สติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบหมดนะครับเดี๋ยวสักครู่นะปิดประตูก่อน รถมานะ ชมกันต่อนะครับ คานเดิมนะคานเดิมห้องเครื่องเดิมนะครับเห็นไหมมีร่องรอยนะครับมีถลอกบ้างนะครับ นี่นะครับมีขีดเดิมการตั้งไฟนะครับเม็ดอาร์คเดิมในห้องเครื่องนะครับน็อตแก้มไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับเราเน้นเรื่องนี้นะเราเน้นเรื่องนี้นะครับส่วนสีสันนะครับอย่างที่เราพูดไปข้างต้นนะครับก็มีบ้างนะ การเก็บนะครับการพ่นมาใหม่นะครับเนื่องจากมันก็ มีร่องรอยบ้างนะครับมีรอยเฉี่ยวมีรอยถลอกมาบ้างนะครับมีริ้วรอยบ้างนะครับเจ้าของ ก็ทำการเก็บให้มันสวยงามดังเดิมนะครับนะจะถามหาสีเดิมเนี่ยผมเน้นแบบนี้เลยนะ มันต้องไปซื้อรถแบบ สะสมสีแบบไม่เคยทำ อะไรแบบนั้นเลยนะครับซึ่งราคาเนี่ย ก็คงไม่ใช่ราคาที่ผมขายในวันนี้นะ ราคาเราขายให้รถไปใช้งานนะไม่ใช่รถสะสมนะครับ นะเราขายรถใช้งานนะครับถ้ารถสะสมต้อง ไปซื้อเพจอื่นแล้ว นะครับนะเดิมๆหมดเหรียญบาทอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยมีคราบกาวคาดูแลกอยู่บ้างนะไม่ได้ผุนะครับ น็อตเดิมไม่มีแกะนะครับมีคราบกาวคาดูแลกเห็นไหมครับคาสลิม เดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับแต่อย่างใดนะ ผมว่าผมรีวิวชัดเจนนะครับทุกคลิปนะครับ นี่นะครับ คารูแลกนะครับยังอยู่นะครับ เน้นนะครับ บอดี้เดิมๆแบบเนี้ย แบบเนี้ยเดิมๆแบบเนี้ยนะครับ ให้ช่างสีมาดูได้เลยนะครับ ว่ามันมีชนหนักชนเบาหรือเปล่านะครับ นี่ครับด้านล่างนะครับ เมทัลอยู่ครบหมดนะครับ สีด้านล่างเป็นสีเดิมนะ ไม่เคยจอติดแก๊สไม่มีการอุดรูแก๊สแต่อย่างใดเนี่ย มันดูได้นะครับผมนะแล้วเราการันตีด้วยเราเรื่องของการติดแก๊สนะถ้าไหนติดก็บอกติดนะครับ เคยก็เคยนะครับ ไม่เคยเราก็คือไม่เคยนะครับ จริงๆนะครับไม่ใช่ว่ากลับไปบ้านแล้วโอ้โหกลับไปมันถังแก๊สชัดๆไม่เอานะครับ ไม่ใช่ซื้อจากเราแล้วนะแบบนั้นนะ อ่ะอันนี้เราเปิดราคานะครับ68,000 บาท สภาพเนี้ยพร้อมใช้งานแบบเนี้ย68,000 บาท นะครับมีบริการขับส่งด้วยนะครับ โทรมาคุยไลน์มาคุยนะครับวิดีโอคอลดูได้ก่อนตัดสินใจนะครับรูปภาพนิ่งเยอะนะครับนะเราส่งให้ดูได้สวยๆทุกมุมมองนะครับ เราถ่ายค่อนข้างละเอียดนะครับ68,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นะ มีบริการขับส่งนะครับ มีบริการโอนฟรีให้ด้วย นะครับนะมาดูเองมารับเองที่บ้านราคามาคุยกันที่หน้ารถนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสนใจยังไงโทรมาคุยนะครับผม สวัสดีครับ